อารยธรรมอียิปต์โบราณ หรือไอยคุปต์ คือหนึ่งในอารยธรรมที่มีความเก่าแก่มากที่สุดอารยธรรมหนึ่งของโลก เป็นอารยธรรมที่เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และยังเป็นที่ตั้งของสิ่งปลูกสร้างอย่างพีระมิด ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และมีการพัฒนาทางการแพทย์อย่างการทำมัมมี่ พระนางคลีโอพัตรา นับได้ว่าเป็นผู้ปกครองอียิปต์โบราณที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ซึ่งในความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไปเธอคือพระราชินีผู้ทรงเสน่ห์ที่สุด มีรูปโฉมที่งดงามเพียบพร้อมไปด้วยกลเม็ดในเชิงพิศวาส สามารถมัดใจชายได้อย่างอยู่หมัด แต่แท้จริงแล้วเสน่ห์ของพระนาง คือสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคน โดยมีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกถึงความจริงเรื่องนี้ก็คือการค้นพบรูปปั้นส่วนพระเศียรขององค์ราชินี และเหรียญที่มีภาพพระพักตร์ของพระนาง ซึ่งเป็นการค้นพบของนักโบราณคดีรายหนึ่ง ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อที่ว่าเมื่อคนตาย ดวงวิญญาณจะจากร่างไปเพียงชั่วคราว เพื่อเดินทางไปพบกับพระเจ้าในโลกหน้า และจะกลับมาในวันหนึ่งข้างหน้า ทั้งนี้เมื่อวิญญาณกลับมาแล้วก็ต้องมีร่างกายอยู่ และร่างกายที่จะอาศัยอยู่ได้ ต้องเป็นร่างกายของตนเองเท่านั้น และด้วยความเชื่อนี้เองจึงทำให้เกิดวิธีการดูแลศพ หรือที่เรารู้จักกันอย่างดีกับการทำมัมมี่ เพื่อให้สภาพศพยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่เน่าเปื่อยนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่น้อยคนนักจะนึกถึง และรู้จักเกี่ยวกับประวัติของอียิปต์โบราณ ก็คือในเรื่องของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เพราะนอกจากมหาพีระมิดต่างๆแล้ว ข้อมูลอันล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบกันนั้นก็คือ เรือโซล่า หรือเรือแสงอาทิตย์ ถือเป็นสิ่งหนึ่งในความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ความชำนาญทางศิลปหัตถกรรมงานช่างและการทำหนังสือของชาวอียิปต์โบราณถือเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ เป็นอักษรที่มักจะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ฟาโรห์ ราชวงศ์ การเมืองการปกครองและเรื่องราวทางศาสนา ซึ่งจะมีปรากฏให้เห็นอยู่ตามวิหารและสิ่งก่อสร้างทั้งหลาย การตกแต่งภายในพีระมิด นอกจากโครงสร้างวัสดุและการศึกวิธีการสร้างพีระมิด จะมีความอลังการงานสร้างอย่างยิ่งใหญ่มากๆแล้ว ภายในของพีระมิดเองยังมีการตกแต่งอยู่อย่างสวยงาม สิ่งหนึ่งที่พบได้ภายในพีระมิดนั้นก็คือเหล่าบรรดาอักษรภาพฮีโรกลิฟิก อายุกว่า สี่พัน ปี หลังจากการสิ้นพระชนม์ฝังทั้งเป็นในสุสานขององค์ฟาโรห์อย่างที่เคยทราบๆกัน เพราะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า องค์กษัตริย์ฟาโรห์องค์สุดท้ายทรงเล็งเห็นว่าข้าทาสของพระองค์ยังสามารถทำประโยชน์อื่นๆได้มากกว่าการถูกฆ่าหรือฝังไปอย่างเปล่าประโยชน์ และเพื่อไม่ให้เป็นการขัดต่อประเพณีที่มีการสืบต่อกันมาช้านาน พระองค์จึงรับสั่งให้นำชับติ หรือรูปแกะสลักที่ทำจากหลากหลายวัสดุทั้งขี้ผึ้ง ไม้ ดินเหนียว หิน แก้ว ดินเผา และสำริด โดยทำหน้าที่เหมือนคนรับใช้ลงไปฝังในสุสานแทนชีวิตของคนเป็นๆ เป็นที่เล่าลือกันว่าผู้ใดก็ตามที่มาเปิดหลุมฝังศพขององค์ฟาโรห์ตุตันคามุน จะต้องคำสาปที่นักบวชอายคุปต์บรรจงสลักไว้ภายในสุสาน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาถรรพ์การเสียชีวิตอย่างน่าพิศวงขึ้น ซึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
คิดถึงเธออยู่ในทุกทุกวันที่ฉันยังหายใจ แล้วเธอคิดถึงฉันบ้างไหม คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนฉันคิดถึงแทบทนไม่ไหว แล้วเธอเคยคิดที่จะเปลี่ยนใจ กลับมาบ้างไหม กลับมาให้ฉันกอดอีกครั้ง แล้วเธอคิดถึงฉันบ้างไหม คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ฉันคิดถึงแทบทนไม่ไหว แล้วเธอเคยคิดที่จะเปลี่ยนใจ กลับมาบ้างไหม กลับมาให้ฉันกอด